คนที่เห็นนี่เราทำข้าวต้มมัดกันหมดเธอนะเราใช้น้ำกะทิซอสนะ อ่าลิตรครึ่งนะคะลิตรครึ่งเนาะนี่ตวงเลยลิตรครึ่งแล้วก็ใส่เกลือ สองปลายช้อน ใส่น้ำตาลทรายก็สองปลายช้อนนี่แหละแต่รสชาติใครนะแหละแต่ใครชอบแบบไหนก็ใส่ใส่เพิ่มได้แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะ คนให้ข้าวให้ละลายให้เกลือละลายน้ำตาลละลายก็ใส่สารเหนียวนี่สารเหนียวสารข้าวเหนียวนะหนึ่งกิโล สารข้าวเหนียวหนึ่งกิโลก็พาดไปหมดเธอให้ข้าวสารเกือบสุกไหนน้ำแห้ง ให้น้ำกะทิแห้งเลยนะอ่านี่ก็กาจะได้แล้วนะคะ นี่กำลังจะภาพเกือบได้แล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวเราพาไปห่อกันหมดเธอ อ่านี่น่าจะได้แล้วแหละ แต่พาไปห่อนะคะนี่ทำกล้วยเป็นกล้วยนางยานะคะกล้วยนางยาอันนี้วิธีการห่อนะวิธีการห่อข้าวต้มมัด วิธีไข่วิธีมั่นสุดไข่สุดมั่นกันนะคะทุกคนอันนี้ของบ้านฉันทำแบบนี้นะ นี่ของบ้านฉันทำแบบนี้ นี่เราก็ ผับนะคะห่อห่อข้าวต้ม
ข้าวต้ม ข้าวต้มมัด
เรียกข้าวต้มมัด อ่าได้ประมาณนี้แล้วผ้าไปหมัดเนาะผ้าไปหมัดเป็นโคโค เส้นแหลกก็จะผ้าไปต้มในหม้อนี้ก็ร่องใบเตยนะคะใบเตยร่องก้อนหม้อเนาะแหละก็เอาใส่ในผ้าไปต้มนะคะทุกคนต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะอ่านี่ก็สุกแล้วนะคะสุกแล้วพร้อมเสิร์ฟอร่อย